อ่ะนะครับสวัสดีครับไลฟ์สาระนะครับ สาระน้อยๆ โมเยอะๆนะครับผม ชัดไหม หรือว่าแสงข้างล่าง โอ้มันแสงมันอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องหาอะไรมาลองเป็นสีอื่นอย่างอื่นไหม นะฮะ รอแป๊บเพราะว่าพระมันสีขาว มันตรงกับ กระดาษที่เป็นสีขาวมาลองพื้นพอดีแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นะครับ ทึบไปไหม เออ ทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้ เอา ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม หาแสงก่อนพ่อพี่น้อง หาจุดโฟกัสก่อน นี่ มาแล้วได้จุดโฟกัสแล้วนะครับ มือผมจะดำหน่อยนะนะครับ มือจะดำหน่อยเพราะว่า อ่า ย้อมสีผมนะครับ ย้อมสีผมแล้ว อ่า มันล้างมือไม่ออก มันติดมือ นะครับผม โอเค ดูพระเนาะ ไม่ต้องดูมือ เดี๋ยวผมจะพยายามซ่อนนิ้วมืออันดำๆของผมนี่แหละไว้ นะครับ อ่ะ นะครับ มองปุ๊บรู้ปั๊บใช่ไหมฮะ เออ มองปุ๊บรู้ปั๊บ มองตารู้ใจนะครับ ว่าอันเนี้ยนะฮะ ต้องเป็นพระที่หลายคน หลายคนเนี่ย นะฮะ รู้อยู่แล้วนะครับ บางคนก็เอาถ้ายังไม่พลิกหลังเนี่ยคิดว่าเป็นของปลอมหรือของไม่ปลอมเอา นะฮะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูก่อน นี่ลงกล้องเลย นี่ ดูเนื้อหาก่อนนะฮะ ดูเนื้อหาก่อน นี่เป็นไง มีใครมองพระองค์นี้ไม่แท้บ้าง หรือใครมองว่าเป็นของที่ไหนนะฮะ ที่แน่พิมพ์ตุ๊กตาเล็กวัดพลับนั่นแหละ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่ได้สร้างที่กรุงเทพนะครับ แต่สร้างที่อุบลราชธานีนะครับ เป็นของหลวงพ่อ อะไรเนี่ย เขามีแต้มด้านหลังนะ มันหาข้อมูลได้อยู่ หลวงพ่อโชติอะไรสักอย่างนี่เดี๋ยวนะกันนะ นี่ จะมีตาด้านหลังอยู่นะครับ อีกแบบหนึ่งที่ดูแบบคล้ายกัน เพราะมีการสร้าง หลายวัด หลายวาระเหมือนกันนะ กับพระวัดพับ ผมทำคลิปไปแล้ว พิมพ์จะต่างกัน เนื้อหาก็ต่างกันหน่อย ความ เก่าความใหม่ก็ต่างกันหน่อย อันนี้เป็นพิมพ์ เอ่อ เป็นพิมพ์วัดพับออกวัดพับนั่นแหละ แต่ว่าเป็นปี ปีหนึ่งสี่ สร้างปีหนึ่งสี่ แจกปีหนึ่งหก ที่ทำคลิปไป เขาจะเล่นเป็นปีสิบหกนะ อันเนี้ยเป็นพระวัดพับที่หลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเสกนะครับ มันจะมีตาหมึก อ่า สีแดงๆด้านหลัง แต่นี่มันเลือนไปแล้วนะ พระมันโดนสัมผัสมา เออ พระโดนสัมผัสมา เห็นไหมครับ เห็นรอยหมึกแดงๆไหม นะครับ อันนี้เป็นพระวัดพับปีสิบหกนะฮะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะ นี่แบบนี้นะฮะ ไม่เก๊นะ อันนี้แท้นะครับ เช็คพิมพ์แล้วนะครับ ผมดูเนื้อหานะครับ แต่อันนี้สิ เนื้อสีขาว <laughs> เนื้อสีขาวคล้ายๆวัดผงวัดปราสาทบุญญาวาสเนาะ นี่ คล้ายๆวัดปราสาทบุญญาวาสแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นของหลวงพ่อ อะไรนะเดี๋ยวผม นึกก่อน นะครับนึกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าเป็นที่อยู่อุบลราชธานีอ่ะ นะครับ อ่าพระผงเขาจะเรียกว่า พระผง อ่าตุ๊กตาอ่า พระผงตุ๊กตาเล็กพิมพ์วัดพลับ พระครูพิบูล ธรรมพานนะครับพระครู พระครูพิบูล ธรรมพานหรือหลวงปู่โชติ หลวงปู่โชติอาภัคโคเออหลวงปู่โชติอาภัคโควัดภูเขาแก้วอ่าวัดภูเขาแก้วจังหวัดอุบลราชธานี นะครับผมท่านก็สร้างเหมือนกันนะอืมสร้างเหมือนกันนี่ด้านหลังก็จะมีตา ตาปั๊มไว้อย่างนี้แหละความโดดเด่นอยู่ตรงไหนเพราะว่าอยู่ตรงที่มวลสารเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ พระชุดนี้นะฮะ พระชุดนี้หลวงปู่โชติเนี่ยอาภัคโคเนี่ยนะวัดภูเขาแก้วนะครับ เขาบอกสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับสร้างปี สองห้าสองหก นะครับแต่นะฮะแล้วเสร็จปี สองห้าสองเก้า นะครับสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่เสร็จปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ความโดดเด่นก็อยู่ที่มวลสารแหละครับผมนะครับมวลสาร ที่ประกอบอ่าที่ที่มานำนำมาการนำมาจัดสร้างเนี่ยพูดหลงไปหลงมาเนาะ <laughs> มวลสารที่นำมาจัดสร้างนะครับประกอบด้วย อ่าประกอบด้วย ผงสมเด็จพระญาณสังวรสุขไก่เถื่อนวัดราชสุทธาราม นะครับผมก็เป็นผงของพระสังฆราช สุขไก่เถื่อนนะครับผมสังฆราชองค์แรกเนาะของรัตนโกสินทร์ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับเป็นของพระสังพระญาณสังวรนะครับสุขไก่เถื่อนหรือหรือสังฆราชสุขไก่เถื่อนที่เราที่ว่าพระไอ อะไรนะพระสมเด็จอรหังที่ว่าดังๆที่ว่าแพงๆนั่นแหละนะครับผม นะครับเป็นผงของสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับคือนะครับเป็นผงที่ตกทอดในวัดพลับยุคก่อน อ่าเป็นเป็นผงที่ตกทอดอ่าอยู่ที่วัดพลับนั่นแหละ นะครับในยุคก่อนนะครับซึ่งไม่ได้หามาง่ายๆเขาว่ากันอย่างนั้นนะก็ไม่ง่ายจริงๆแหละนะครับเพราะว่าพระสมเด็จพระพระสมเด็จอรหังนี่ก็ยากแล้วก็ราคาก็ แพงนะหลายหลายแสนพูดกันพูดอย่างนั้นเลยนะครับผงชิ้นส่วนสมเด็จจำนวนมากที่หลวงปู่อ่องนะหลวงปู่อ่องสะสมไว้สมัยอยู่วัดพญาธรรมอ่าหลวงปู่อ่องสะสมไว้นะ ชิ้นส่วนสมเด็จต่างๆจำนวนมากนะครับ ที่หลวงปู่อ่องสะสมไว้สมัยอยู่วัดพญาธรรม นะฮะ ผงวิเศษสิบสองนักษัตรของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์อ่าซึ่งเป็นพระมอญและเป็นผงที่บอกได้ว่า ผงหนุนอ่าผงหนุนดวงนั่นเองนะครับสิบสองนักษัตรก็คือแขวนได้ทุกคนทุกวันเดือนปีทุกราศีเกิดนั่นแหละอ่าพระผงสิบสองนักษัตรนั่นนะ นะครับเป็น สุดยอดของผงที่เป็นที่ปรารถนาของคนสายมอญ ผงสิบสองนักษัตรเนี่ยนะฮะก็คือเรียกเด่นเด่นมากๆในเรื่องของหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำอับจน นะครับของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะฮะแพงมากหายากนะฮะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไปหาของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอ เพราะว่าหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอก็สำเร็จผงวิชาสิบสองนักษัตรเหมือนกัน นะครับก็ไปหาของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอก็ได้ว่าหลวงหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ก็หายากหน่อย นะฮะหาทุกวันนี้ก็ราคาแพง <laughs> แต่ว่าใครงบน้อยก็ลองไปหาของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอดูนะครับผม อ่ะนะครับผงวิเศษห้าประการที่แท่งช็อกเกิดจาก ผงที่ลบจากดวงชะตาที่เป็น อ่าผงวิเศษห้าประการนะครับที่ที่ทำเป็นแท่งช็อกเนี่ย นะที่อ่าแท่งช็อกเนี่ยนะฮะมาเขียนยันเขียนอะไรเนี่ยนะฮะ นะครับให้ให้เรียกว่าเป็น เป็นเขียนจากลบจากเรียกว่าเขียนดวงชะตารู้จักคำว่าดวงชะตาไหม ที่ว่าเป็นแบบว่า ลัคนานั้นลัคนานี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับเป็นแผ่นดวงอ่ะเออเป็นแผ่นดวงเขียนด้วยแบบว่าเป็นยันดวงอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะฮะที่ลบจากนะผงที่ลบจากดวงชะตาที่เป็นอ่าเกษตรนะเกษตรก็คือความมั่นคงนั่นแหละ เกษตรนะครับมหาอุดนะฮะมหาอุดก็คือความยิ่งใหญ่นั่นแหละเกษตรมั่นคงมหาอุดยิ่งใหญ่มหาจักรก็ อ่าเขาเรียกอะไรความสำเร็จ เอ่อความสำเร็จความบุกบั่นความเขาเรียกนะ ชัยชนะอ่ะมหาจักรอ่ะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงอ่ะที่เขาเรียกกันอ่ะเป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นดวงที่แบบว่าอ่าต่อสู้อะไรก็ชนะเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมหาจักร ต้องเหนื่อยซะก่อนค่อยค่อยสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำเร็จได้ฝ่าฟันอุปสรรคได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมหาจักรเนาะเกษตรมหาอุดมหาจักร แล้วก็ราชาโชคราชาโชคก็แปลตรงตัวอยู่แล้วคือว่าก็คือเป็นเกี่ยวกับโชคลาภนั่นแหละ นะครับผงวิเศษที่หลวงพ่อคง หลวง วัดถนนหักใหญ่นะครับอาจารย์ของหลวงพ่อคูณมอบให้เออมีผงวิเศษของหลวงพ่อคงนะครับที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณเนี่ยมอบให้นะครับ พระผงกุบึงพระยาสุเรนที่หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์มอบให้ อ่าหลวงพ่อทองอยู่สำเร็จวิชาดับดาวได้เออเพียงใช้นิ้วชี้ไปที่ดาวดวงไหน อ่าดาวดวงนั้นก็จะหลีแสงจนดับได้ทันทีอ่าเราก็จะเคยได้ยินประวัติของ เขาเรียกนะของหลวงพ่อ ทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ใช่ไหมฮะเออเรียกวิชาดับดาว นะนะครับผงพระกูวัดอัมพวา นะครับ วัดกูวัดอัมพวาเนี่ยจะเด่นมากในเรื่องของเมตตามหานิยมนะฮะเพราะว่า ก็เรียกอะไรทำจัดสร้างโดยผงอะไรเลยนะ ศัตรูกลายเป็นมิตรอ่ะผงศัตรูกลายเป็นมิตรทำให้แบบว่า เนาะขนาดศัตรูยังยังกลับกลายมาเป็นมิตรเลยนะเขาว่ามีเมตตาดีมาก นะครับผมแล้วก็ผงพระธาตุพนมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ล้มลง นะครับ ที่ล้มลงมาที่สำคัญคือพระชุดนี้ทุกองค์โรยผงเหล็กเปียกที่หุ้มยอดพระธาตุพนมที่เชื่อว่า ยาคูขี้หอมนะครับปรุงแร่ชนิดนี้ไว้ถือเป็นของกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งอ่าเห็นไหม พระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับอ่านะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ววัดปากน้ำเนี่ยนะฮะดีทุกอย่างดีทุกด้านโดยเฉพาะโภคทรัพย์ นะผงของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับแล้วก็ผงยาพระฤาษีพันปีลพบุรีอันนี้ผมไม่ทราบนะว่าพระฤาษีพันปีลพบุรีคืออะไรยังไงผมไม่ได้ทราบประวัติประมาณนั้นเนาะ ที่กล่าวมาเนี่ยผงต่างๆเนี่ยก็ผสมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ นะราคาเบา นะฮะราคาเบาแล้วก็พุทธคุณนี่ คิดว่าต้องดีแน่นอนเพราะว่ามวลสารดีมากเลย นะครับผมอืมมวลสารน่ะดีมากเลย อ่านดูมวลสารแล้วแต่พิมพ์อาจจะไม่สวยนะพิมพ์อาจจะไม่สวย นะฮะพิมพ์อาจจะไม่สวยแต่ว่าก็อาจจะยึดแบบโบราณนั่นแหละเนาะ นะครับแต่ดูง่ายอยู่หรอกนะครับเพราะว่ามีโค้ดด้านหลังด้วยนะครับมีโค้ดด้านหลังด้วยพิมพ์ไม่สวยนะนี่เห็นไหมพิมพ์ในตัวอย่างเขาก็ไม่สวยนะ นี่เห็นไหม พิมพ์ในตัวอย่างก็ไม่สวยพิมพ์ในตัวในเว็บก็ไม่สวยเหมือนกันแหละพอๆกันนั่นแหละนี่ แบบนี้ นะครับผม เออนะครับ ก็ เออ เขาเรียกอะไร ก็เป็นพระที่มีมวลสารเก่าเยอะมีผงวิเศษเยอะ นะครับผม ประวัติ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะผงวิเศษ อ่าต่างๆนะครับผมอืมผงพระอบสำริดหลังเดิม เออผงพระยอดพระธาตุ นะครับผมผงเหล็กเปียกอืม เอ่อผงวิเศษพระอาจารย์เมียกวัดสัมมาธัญวาสกรุงเทพ เออมีมาด้วยนะ นะครับผงตะไบพระกิ่งพระบูชาจากวัดต่างๆนะครับคุณอุดมรำมวาดและคุณสงัด ปัจฉิมสุภาคมมอบให้นะครับเปลือกต้นสีมหาโพธิ์พุทธคยาหลวงปู่สิมพุทธจาโร นะครับให้คุณธนาศรีพันธ์นำมามอบให้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ผง สังเวชนีสถานสี่แห่งในชมพูทวีป อ่าคือผงดินที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพานนะครับใบสีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้นะฮะที่หลวงปู่อ่องเก็บรักษาไว้ นำมาจากประเทศอินเดีย ผงเกสรดอกไม้รอบโลกจากประเทศต่างๆนาวาอากาศตรีหญิงเผ่าทอง เมนะรุจิ นำมาถวายหลวงปู่อ่องยโสธรเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับผมอืม ก็จะประมาณนั้นนะครับผงแร่มันปูเกาะล้านสัตหีบ อ่าโอ้โหผง เยอะนะ เยอะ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 ถือว่าเป็นพระเล็ก อ่ารถโตนะฮะพระเล็กรถโตนะครับราคานี้ ย่อมเยาราคาหลักร้อยนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เสร็จปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับพิมพ์ไม่สวยนะ แต่ว่าราคาพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงราคาไม่แรง เอ้ย อ่านดูมวลสารแล้วชอบเนาะผมก็ชอบนะอ่านดูมวลสารแล้วรู้สึกชอบ คนทำไมมองข้ามพระแบบมวลสารดีอะไรดีอย่างนี้ก็ไม่ทราบหรือว่าอาจจะเป็นเพราะพิมพ์ไม่สวยเนาะ นะครับนี่จะมีปั๊มด้านหลังนะฮะเนื้อผงก็จะสีขาวประมาณนี้แหละนะครับราคาหลักร้อย ไม่เกินสามร้อยเออไม่เกินสามร้อย นะครับถ้าที่อ่า เขาเรียกอะไร คนที่มีแบ็คดีหน่อยนะฮะมีแบ็คดีหน่อยมีชื่อเสียงหน่อยขายก็น่าจะได้เกินนี้น่าจะห้าร้อยอัพแหละเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมวลสารดี เนาะนี่หน้าแขวนนะเออถ้าใครเขี่ยกองเจอหรือแบบว่า อ่า มีไปเจอนะเนี่ยพลิกด้านหลังมาเนี่ยจะมีโค้ดอย่างเงี้ยเนี่ยทำโค้ดเป็นแบบธรรมจักรกับชื่อของหลวงปู่เนี่ย นะฮะเนี่ยง่ายๆจำง่ายๆนะครับผมแล้วก็โรยผงแร่เนาะมีผงแร่ดำๆนะฮะ อย่างเงี้ยอยู่นะครับพิมพ์ไม่สวยเลี่ยมพลาสติกให้เด็กก็ได้ผู้หญิงเออผู้หญิงเนี่ย นะฮะแขวนก็ได้นะฮะนี่ นะครับผมก็ ของดีราคาถูกเออผมก็อ่านดูแล้วผมก็ชอบนะมวลสารเนี่ยมีผงแบบสิบสองนักษัตรของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ด้วย นะครับนี่ อันเนี้ยปีสิบหก ออกวัดพลับแต่ว่าเสก เขาบอกหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีเสกนะครับองค์เนี้ยพิมพ์เนี้ยจะสวยหน่อยเห็นไหมฮะ พิมพ์จะสวยหน่อยอ่าพิมพ์จะเนี่ยชัดไหมนี่พิมพ์จะสวยหน่อย นะครับองค์นี้ก็ พิมพ์ก็อาจจะออกโบราณอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า <laughs> เออเนาะแล้วแต่ชอบเนาะชอบรุ่นไหนแล้วก็แขวนรุ่นนั้นแหละดีทั้งสองรุ่นนะครับอืมแต่แต่ผมออกจะออกไปทาง องค์นี้นะ เพราะว่าโอ้มวลสารเยอะแต่องค์นี้ก็มวลสารเยอะก็มีผงเก่าของวัดพับเยอะเหมือนกันเออแขวนทั้งสององค์เลยดีกว่า <laughs> นะฮะเอ้านะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปวันนี้ชม พระวัดพับพิงตุ๊กตาเล็ก นะครับก็เป็นหนึ่งในของดีราคาถูก นะครับผมก็พิธีดีนะครับมวลสารดีราคาย่อมเยานะเผื่อใครเจอเนาะ นะครับเอาโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ